สวัสดีครับผมอขออนุญาตรายงานความคืบหน้าคดีบิ๊กโจ๊กนะฮะวันนี้ศาลอาญานะครับได้ อนุมัติให้ออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนะครับนะฮะในคดีสมคบกันฟอกเงินและฟอกเงินนะครับเหตุผลนะครับมีทั้งหมดสามเหตุผลนะครับในการที่ศาลอนุมัติให้ออกหมายจับคือหนึ่งผู้ต้องหาผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีนะครับสองมีพฤติการในการหลีกเลี่ยงไม่รับหมายเรียกของพนักงานสอบสวนสาม นะมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าผู้ต้องหากระทำความผิดนะครับก็คือความผิดฐานสมคบฟอกเงินและฟอกเงินอันนี้ก็คือสามเหตุผลนะครับที่ศาลได้อนุมัติให้ออกหมายจับบิ๊กโจ๊กขั้นตอนต่อนนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับที่จะต้องนำหมายจับ นะไปจับตัวผู้ต้องหารายนี้มาส่งศาลต่อไปนะครับเห็นแล้วครับอย่างผมบอกแล้วนะครับความยุติธรรมมีจริงนะครับแล้วก็ผมก็ยินดีกับคณะพนักงานสอบสวนนครบาลด้วยนะครับที่ทำงานอย่างเต็มที่นะยึดพยานหลักฐานและพยานหลักฐานสำคัญกว่า connection นะไม่ว่าคนนั้นจะใหญ่โตแค่ไหนยศพลตำรวจเอกนะก็ขอให้เชื่อมั่นในศาลสถิตยุติธรรมนะครับยังเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ว่าคุณจะยศพลตำรวจเอกหรือยศใหญ่แค่ไหนตำแหน่งอะไรในเมื่อถ้ามีการกระทำที่ดูแล้วน่าจะผิดกฎหมายศาลท่านก็ออกหมายจับนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพนักงานสอบสวน ชุดของรองธินกรและทุกๆคนนะครับที่ตั้งใจทำงานนะครับถึงแม้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะไม่ได้ให้การสนับสนุนแต่คณะพนักงานสอบสวนชุดนี้ก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ จุกรูจุกรูจุกรู